สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน บางครั้งเราก็อาจลืมไปว่า ความงามบางอย่างในชีวิตนั้นไม่ได้หายไป แต่มันแค่รอให้เราหยุดดู วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่เรื่องเล่าแห่งการยอมรับ การเฝ้ารอ และการค้นพบฤดูใบไม้ผลิ ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด นิทานเซนเรื่องนี้มีชื่อว่า ฤดูที่หายไปในหมู่บ้านเซน เชิญคุณหลับตาลง ปล่อยใจให้เดินช้าๆ เหมือนหมอกยามเช้าเลื้อยผ่านภูเขา แล้วไปฟังเรื่องเล่านี้ด้วยกันนะครับ ฟ้าสีเทาอ่อนปกคลุมหมู่บ้านเซนเล็กๆ แห่งหนึ่ง หมอกบางลอยปกคลุมแนวไม้ไผ่ และเงาต้นซากุระที่ยังเปลือยกิ่ง เหมือนภาพวาดหมึกที่ลืมลงสี ลมยามเช้าพัดผ่านหลังคากระเบื้องเก่า พัดสายควันจากเตาไฟลอยวนช้าๆ เหมือนหยอกล้อ แต่ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีใบไม้ผลิใหม่ ไม่มีแม้แต่เงาของดอกไม้ ฤดูใบไม้ผลิยังไม่มา ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเอ่ยถึงมันด้วยเสียงต่ำลงเรื่อยๆ บางคนบอกว่าอาจเป็นแค่ปีที่แปลก บางคนว่าเป็นลางร้าย และบางคนเริ่มปิดดอประตู ไม่พูดกับใครอีกเลย ดูสิ เด็กหญิงคนหนึ่งชี้ไปที่ต้นพลัมหน้าบ้าน มันควรมีดอกสีขาวแล้วนี่นา แต่มีเพียงกิ่งแห้งกร้าน ไร้แม้แต่ตาใบ พระในวัดไม้หลังเล็กกลางหมู่บ้าน เดินช้าๆผ่านลานทรายที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่น ท่านกวาดลานทุกเช้าเหมือนเคย แม้จะไม่มีใครมาไหว้ ไม่มีดอกไม้ถวาย ไม่มีกลิ่นธูปหรือเสียงระฆัง ทุกอย่างเหมือนโลกหยุดไว้หลังฤดูหนาวที่ยาวเกินไป แม้จะไม่มีหิมะหลงเหลือ แต่ในใจของผู้คน ความเย็นยังไม่คลาย มีบางสิ่งหายไปจากหมู่บ้านเล็กนี้ ไม่ใช่เพียงดอกไม้หรือสีสันของต้นไม้ แต่คือความหวังที่อยู่ในสายตา และการเชื่อว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ ในยามค่ำบ้านแต่ละหลังก็ปิดไฟเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีการแสดงหุ่นเงาเหมือนปีก่อนๆ เด็กๆเริ่มถามคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ฤดูใบไม้ผลิจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม เสียงลมหิวผ่านช่องไม้ เงาไฟวูบไหวบนฝา ทุกอย่างเหมือนกำลังรอ แต่ไม่รู้ว่ารออะไร และในความเงียบงันนั้นเอง พระชรารูปหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่าคำตอบอาจไม่ได้อยู่ในฤดู แต่อยู่ในใจของผู้ที่ยังเดินออกไป แสงเช้าในเช้าวันนั้นไม่ต่างจากวันก่อนๆ ฟ้ายังเทา ลมยังหนาว กิ่งไม้ยังเปลือย แต่ในวัดไม้เงียบงันหลังหนึ่ง พระชรากำลังจัดย่ามผ้าใบเก่าอย่างเงียบงัน ข้างในมีย่ามเล็กอีกใบ กาน้ำดีบุก เชือกป่าน และลูกประคำที่ขาดไปหนึ่งเม็ด เขาเดินไปยังห้องพระ ค้อมกายลงเบาๆ จุดธูปเพียงดอกเดียว แล้วกล่าวในใจเบาๆว่า หากฤดูไม่มา ข้าจะไปหามันเอง ในลานวัดที่เต็มไปด้วยทรายมน มีรอยเท้าเพียงคู่เดียว ที่เดินผ่านประตูวัดออกไป ในเช้าที่ไม่มีใครคาดหวังอะไรอีกแล้ว จะไปไหนหรือท่านอาจารย์ เด็กชายคนหนึ่งถามขึ้น ขณะที่พระชราเดินผ่านริมรั้วไผ่ ท่านหยุด หันมายิ้ม แล้วยกย่ามขึ้นเล็กน้อย ข้าจะไปตามหาฤดูใบไม้ผลิสักหน่อย เด็กชายหัวเราะเบาๆ เหมือนคิดว่าเป็นเรื่องเล่น แต่เมื่อเห็นสายตาที่สงบและหนักแน่นของพระ เขาก็เงียบ และมองตามอย่างครุ่นคิด บางคนในหมู่บ้านมองจากหน้าต่าง บางคนแง้มประตูออกเล็กน้อย ไม่มีใครกล้าตามไป แต่หลายคนก็หยุดทำสิ่งที่กำลังทำ เหมือนเสียงในใจพวกเขาเบาๆว่า อยากรู้คำตอบเช่นกัน เส้นทางขึ้นภูเขายังเปียกชื้นจากฝนสองวันก่อน ใบไม้แห้งลูกกับพื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นไม้ผุ สายลมพัดผ่านยอดไม้ สูงเหนือศีรษะ เหมือนเสียงใครบางคนกำลังพึมพำอะไรเบาๆ พระชราเดินอย่างช้าๆ ไม้เท้าแตะพื้นในจังหวะมั่นคง สายตาไม่เร่งรีบ ราวกับเขาไม่ได้เดินเพื่อไปถึง แต่กำลังเดินเพื่อฟังสิ่งที่ถูกลืม ฤดูใบไม้ผลิอยู่ที่ไหน เขาถามในใจ แต่คำถามนั้นไม่ได้มุ่งหวังคำตอบจากท้องฟ้า หากแต่จากภายในตนเอง เบื้องหลังของพระชรา หมู่บ้านเซนยังคงเงียบงันเช่นเดิม แต่ในใจใครบางคน บางอย่างเริ่มขยับ ป่าไม้เบื้องหน้าเงียบงัน ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้เสียดสี มีเพียงลมหนาวที่ค่อยๆไหลผ่านยอดไม้ เหมือนลมหายใจสุดท้ายของฤดูหนาวที่ยังไม่ยอมไป พระชราเดินไปตามเส้นทางแคบที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง บางช่วงเป็นโคลน บางช่วงมีรอยสัตว์ป่าผ่าน แต่ไม่มีร่องรอยของดอกไม้ ไม่มีต้นไม้ผลิใบ แม้แต่ต้นที่เคยผลิบานก่อนใครในปีเก่า ก็นิ่งสงบ เหมือนหลับไหลยาวนานเกินควร เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงย่ำเดินช้าๆ ไม้เท้าแตะพื้นในจังหวะมั่นคง เหมือนหัวใจที่ไม่เร่งเร้า แต่ไม่ถอย ระหว่างก้าวที่ สามสิบแปด เขาได้กลิ่นบางอย่างลอยมา ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ ไม่ใช่กลิ่นหอม แต่เป็นกลิ่นดินชื้น กลิ่นที่มักตามมาหลังฝนตก กลิ่นของบางสิ่งที่กำลังจะเริ่มใหม่ เขาหยุด หลับตา สูดลมหายใจเข้าอย่างลึก ปล่อยให้กลิ่นนั้นซึมลงไปในใจ แล้วเขาได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงของการตื่นที่ยังไม่เกิดขึ้น เสียงแมลงปีกแข็งตัวหนึ่ง ขยับอยู่ใต้กองใบไม้ เสียงเหมือนหยดน้ำแรกของฤดูที่กำลังรอการปลุก เจ้าได้ยินไหม พระชราพูดกับตนเอง แม้ไม่มีใครพูด โลกก็กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางที ฤดูใบไม้ผลิอาจไม่ได้หายไป มันแค่ยังไม่กล้าเผยตัว เมื่อใจของพวกเรายังเย็นชาเกินไป เขาเดินต่อ คราวนี้ไม่ใช่เพื่อค้นหา แต่เพื่อการสังเกต ทุกก้าวเหมือนบทภาวนา ทุกเสียงเหมือนคำตอบ แม้ไม่มีคำใดเอ่ยออกมา เมื่อใจนิ่งพอ ความงามที่เคยมองไม่เห็น ก็เริ่มเผยตัวในที่เดิมๆ ที่เราเคยมองข้าม พระชรา ก้าวต่อไป แม้ทางยังเยือกเย็น แต่ในใจเขามีประกายอุ่นบางอย่างเริ่มผลิบาน
พระชราเดินลึกเข้าไปในป่าบนไหล่เขา จนเสียงหมู่บ้านด้านล่างเงียบหายไปหมด เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านหลังคาโลก และเสียงฝีเท้าของเขาเบาๆบนดินชื้น ไม่นานนัก ท่ามกลางกลุ่มต้นสนเก่าแก่ เขาพบกระท่อมไม้หลังเล็กหลังหนึ่ง เก่าแต่ไม่สุด เรียบง่ายแต่มีชีวิต หน้ากระท่อมมีสวนผักขนาดเล็ก เรียงเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ ยอดอ่อนสีเขียวโผล่พ้นดินเพียงเล็กน้อย เหมือนเด็กน้อยที่ยังไม่แน่ใจว่าจะลืมตาในโลกนี้ดีไหม และเจ้าของสวน หญิงชราร่างเล็กคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆรดน้ำช้าๆ ด้วยกระบวยไม้ไผ่ หยดน้ำตกลงบนผืนดินแห้ง ดังเสียงฝนแรกของฤดูฝัน แม้ไม่มีดอกไม้สักต้น แต่เธอรดน้ำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน พระชรากล่าวทักเบาๆ อากาศยังเย็นนัก แต่ท่านยังรดน้ำต้นไม้อยู่ทุกวันหรือ หญิงชราเงยหน้าขึ้น รอยย่นรอบดวงตาเผยรอยยิ้มอบอุ่น ราวกับเธอไม่ประหลาดใจเลยว่า มีผู้มาเยือนกลางป่าลึกเช่นนี้ ใช่จ้ะ เธอตอบเสียงเบา มันอาจไม่ออกดอกปีนี้ หรืออาจไม่ออกอีกเลย แต่การดูแลมันไม่ได้ต้องมีดอกไม้เป็นเงื่อนไขเสมอไป เธอวางกระบวยลง เงยหน้ามองฟ้าที่ไร้สีของฤดูที่ขาดหาย ฤดูใบไม้ผลิไม่ได้มาด้วยแสงแดดเพียงอย่างเดียวหรอกนะพระคุณเจ้า มันมาพร้อมความหวังของคนที่ยังเชื่อว่า โลกนี้มีวันอ่อนโยนขึ้นได้ พระชรานิ่งฟัง เหมือนฟังบทสวดโบราณที่หลุดร่วงลงมาจากใบไม้เอง เขากวาดตามองไปรอบสวน ไม่มีสิ่งใดงดงามเป็นพิเศษ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีสายน้ำใส ไม่มีลมอุ่นชโลมใจ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พื้นที่เล็กๆนั้น อบอุ่นกว่าโลกทั้งใบ คือมือของผู้ดูแลที่ยังทำด้วยความหวัง แม้โลกจะนิ่งงันแค่ไหนก็ตาม กลางความหนาวเหน็บของโลกใบนี้ ยังคงมีหัวใจบางดวงที่อบอุ่นพอจะกลายเป็นที่พักของฤดูใหม่ ก่อนจาก หญิงชรามอบหัวไชเท้าหนึ่งต้นให้ เล็กมาก แต่มีชีวิต เก็บไว้เตือนใจนะจ๊ะพระคุณเจ้า ต่อให้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี ดินก็ยังเติบโตได้เสมอ ถ้ามีคนยอมรดน้ำให้ พระชรารับด้วยสองมือ ค้อมศีรษะให้เธออย่างเคารพ เหมือนกำลังรับช่อดอกไม้ของฤดูที่ยังไม่กลับมา แล้วเขาก็เดินต่อ พร้อมหัวใจที่อุ่นขึ้น สวนทางกับลมหนาว บทที่ห้า บนยอดเขาไม่มีดอกไม้ ทางขึ้นเขายิ่งสูง อากาศก็ยิ่งบาง เสียงลมคมกว่ามีด และความเงียบก็ลึกจนเหมือนฟังเสียงของโลกที่หยุดหายใจ พระชราเดินฝ่าหมอกขาวที่ลอยต่ำ บางช่วงหนาเสียจนมองไม่เห็นปลายเท้าตัวเอง ไม้เท้าของท่านแตะพื้นตีละก้าว เป็นเสียงเดียวที่ยืนยันว่าท่านยังไม่หลงหายไปในความว่างเปล่า ก้อนหินบนทางมีรอยน้ำแข็งจับ ต้นไม้ที่เคยแผ่กิ่งให้ร่มเงา บัดนี้ยืนเงียบเฉยเหมือนรูปปั้น ดุจความหนาวได้กลืนชีวิตไปทั้งหมด ทว่าเมื่อพระชราถึงจุดสูงสุดของภูเขา สิ่งที่ท่านเห็นกลับทำให้ท่านยิ้มเบาๆ เพราะบนยอดเขานั้น ไม่มีดอกไม้สักต้น ไม่มีแสงอุ่น ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีสีสันใดที่บอกว่า ฤดูใบไม้ผลิกลับมาแล้ว ทุกอย่างว่างเปล่า ราวกับแผ่นกระดาษที่ยังไม่ถูกแตะด้วยพู่กัน แต่พระชรายืนมองความว่างนั้นอย่างสงบ เขาหย่อนตัวลงบนหิน วางย่ามไว้ข้างกาย ปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่านแขนเสื้อ และหลับตาอย่างแผ่วเบา ไม่มีสิ่งใดผลิบาน ก็จริง แต่ความว่างนี้เองคือที่ที่ดอกไม้แรกจะเลือกงอกจากใจคน เขานิ่งอยู่นาน นานจนหมอกเปลี่ยนรูปหลายครั้ง ลมเปลี่ยนทิศหลายรอบ และความว่างเปล่าตรงหน้า ค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำตอบ พระชราลืมตาขึ้น มองยอดเขาที่ว่างเปล่า เหมือนไม่ได้มองดินฟ้า แต่กำลังมองใจของผู้คนในหมู่บ้าน ฤดูใบไม้ผลิไม่ได้หนีไปไหน มันเพียงรอให้ใจของเราอุ่นพอที่จะรับมันอีกครั้ง เหมือนดอกไม้ที่ไม่กล้าเบ่งบาน หากเจ้าของสวนยังหวาดกลัวความหนาว ลมบนยอดเขาพัดแรงขึ้น แต่กลับรู้สึกอ่อนโยน เหมือนกำลังพัดคำตอบลงกลับไปยังหมู่บ้านข้างล่าง พระชราหยิบหัวไชเท้าที่หญิงชราให้มา ยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วพูดกับมัน ราวกับพูดกับโลกทั้งใบ เจ้าบอกข้าแล้วว่า ฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นจากผู้ที่ยังดูแลบางสิ่ง แม้ไม่รู้วันผลิบาน เมื่อพระลุกขึ้น หมอกเริ่มบางลง แสงเย็นเล็กๆจากเบื้องล่างส่องขึ้นมาผ่านช่องเขา เหมือนโลกกำลังหายใจเข้าอีกครั้ง พระชราหันหลังกลับลงภูเขา ก้าวอย่างมั่นคง พร้อมคำตอบที่ไม่ต้องเก็บมาในดิน หรือกลีบดอกไม้ เพราะคำตอบนั้น อยู่ในใจท่านแล้ว ยามบ่ายของวันถัดมา หมอกบนภูเขาเริ่มจางลง เงาของพระชราเคลื่อนผ่านแมวไผ่ ค่อยๆทอดตัวลงสู่หมู่บ้านเล็กๆที่ยังคงรอโดยไม่รู้ว่าตนเองกำลังรออะไร เด็กชายคนเดิมเห็นก่อน เขาวิ่งมาที่ประตูวัดอย่างตื่นเต้น ท่านอาจารย์กลับมาแล้ว ท่านเจอฤดูใบไม้ผลิไหม เสียงเด็กทำให้ชาวบ้านหลายคนเปิดประตูออก หญิงที่กำลังก่อไฟหยุดมือ ชายที่ซ่อมตะกร้าหวายวางเครื่องมือ ทุกคนหันหน้าไปทางเดียวกัน พระชราเดินเข้าหมู่บ้าน ย่ามยังวางบนบ่า รองเท้ายังเปื้อนดินแดง และรอยยิ้มบางๆที่อบอุ่นกว่าแสงแดด แต่ในมือของท่าน ไม่มีดอกไม้ ไม่มีใบอ่อน ไม่มีสัญลักษณ์ใดของฤดูใบไม้ผลิ สิ่งเดียวที่ท่านถือกลับมาคือหัวไชเท้าขาวเล็กๆที่หญิงชราบนเขามอบให้ เด็กชายถามอีกครั้งด้วยเสียงเบาที่กังวลกว่าเดิม ท่าน ท่านเจอมันไหมครับ ฤดูใบไม้ผลิ มันอยู่ที่ไหน พระชราไม่ตอบในทันที ท่านนั่งลงใต้ต้นซากุระที่ไร้ใบ วางหัวไชเท้าบนฝ่ามือให้ทุกคนเห็นชัดๆแล้วกล่าวเบาๆว่า ข้าไม่พบมันบนภูเขา ไม่พบใต้ดิน ไม่พบในฟ้า ไม่พบในสวนของใคร ชาวบ้านก้มหน้า บางคนถอนหายใจ บางคนส่ายหัว บางคนเริ่มเชื่อว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปจริงๆแต่พระชรากล่าวประโยคต่อมาด้วยรอยยิ้ม ข้าพบมัน ในมือของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งยังรดน้ำต้นไม้ แม้ไม่รู้ว่ามันจะผลิบานหรือไม่ หมู่บ้านเงียบ ลมเบาๆพัดผ่าน ใบไม้แห้งปลิวลอยเหมือนกำลังฟังด้วย ฤดูใบไม้ผลิไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่รอหัวใจของพวกเราอุ่นพอที่จะต้อนรับมันกลับมา คำพูดนั้นเหมือนน้ำอุ่นสาดลงบนดินเย็น เงียบ แต่ชัด เบา แต่เข้าถึงทุกคน หญิงคนหนึ่งเริ่มยกกระถางเล็กๆมาวางหน้าบ้าน ชายคนหนึ่งหยิบเมล็ดพืชที่เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วกลับออกมา เด็กๆนำคันน้ำ ตักน้ำจากลำธารหลังหมู่บ้านเข้ามาอย่างกระตือรือร้น ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะงอกงามไหม จะมีสีหรือไม่ จะมีดอกหรือไม่ แต่ทุกคนเริ่มลงมือดูแล และการดูแลคือฤดูใบไม้ผลิรูปแรกที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน หลังจากความหนาวยาวนาน บางครั้ง การกลับมาโดยไม่มีคำตอบ ก็เป็นคำตอบที่โลกต้องการมากที่สุด เช้าวันนั้น ลมอ่อนกว่าทุกวัน ฟ้าใสขึ้นเล็กน้อย และเสียงไก่ขันที่เคยหม่น ก็ฟังดูสดใสราวกับได้หายใจเต็มปอดเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เหนือหลังคาบ้านไผ่ ม่านหมอกบางๆ ค่อยๆละลาย เผยให้เห็นแสงแดดอ่อนสีทองที่โรยตัวลงบนหมู่บ้านเซนเหมือนฝุ่นทองคำ เด็กชายคนหนึ่ง คนที่เคยถามพระชราว่า ฤดูหายไปไหน กำลังเดินตักน้ำอยู่หลังลานวัด ทันใดนั้น เขาหยุดนิ่ง ตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ที่ปลายนิ้ว เพราะที่โคนต้นซากุระเก่าแก่กลางลานวัด มีจุดสีชมพูเล็กๆ โผล่ผลิบานขึ้นเพียงกลีบเดียว เขาวางคันน้ำทิ้ง วิ่งสุดแรงตะโกนลั่นหมู่บ้าน ดอกไม้บานแล้ว ดอกไม้บานแล้ว เสียงนั้นเหมือนฆ้องใบใหญ่ตีเรียกผู้คนให้ตื่น ประตูบ้านเปิดออกพร้อมกัน ผู้คนเดินออกมาด้วยหน้าแห่งความไม่เชื่อ บางคนรีบ บางคนลังเล บางคนกลัวจะเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เมื่อทุกคนมายืนล้อมต้นซากุระใต้แสงอุ่นที่รินลงมาพอดี พวกเขาก็เห็น กลีบดอกไม้สีชมพูอ่อน เพียงกลีบเดียว บอบบางจนเหมือนจะหลุดร่วงในทันที แต่กลับส่องแสงงดงามยิ่งกว่าดอกไม้พันดอกที่เคยบานในปีใดก็มีปาน และในความเงียบที่งดงามนั้น ชายคนหนึ่งก็เริ่มร้องไห้ หญิงคนหนึ่งยกมือไหว้ เด็กๆหัวเราะ ส่วนคนที่สิ้นหวังที่สุดก็ยิ้มทั้งน้ำตา พระชราเดินมาช้าๆ ยืนมองดอกไม้เพียงดอกเดียว แล้วกล่าวกับทุกคนว่า ดอกไม้ดอกนี้ ไม่ได้บานเพราะฤดูใบไม้ผลิมาถึงหรอกนะ แต่มันบาน เพราะใจของพวกเจ้า อุ่นพอที่จะให้มันบานอีกครั้ง ไม่มีใครพูดอะไร แต่แววตาทุกคู่ เปลี่ยนไปแล้ว เหมือนมีฤดูใหม่ บานขึ้นภายใน ก่อนที่จะบานบนกิ่งไม้เสียอีก เด็กชายถามอย่างไร้เดียงสา ฤดูใบไม้ผลิกลับมาแล้วจริงๆใช่ไหมครับ พระชรายิ้ม ลูบศีรษะเขาเบาๆ แล้วตอบว่า ฤดูใบไม้ผลิ ไม่เคยจากไปเลย มันอยู่ตรงนี้เสมอ ท่านแตะที่หน้าอกของเด็กชาย บริเวณหัวใจ เพียงแต่บางครั้ง ใจของเรา หนาวเกินจนไม่เห็นมันเท่านั้น วันนั้นทั้งหมู่บ้านรดน้ำต้นไม้ ซ่อมรั้ว ยิ้มให้กัน และบางคนหัวเราะเป็นครั้งแรกในหลายเดือน ไม่ใช่เพราะดอกไม้บาน แต่เพราะพวกเขารู้แล้วว่า ฤดูใบไม้ผลิ ไม่ใช่สิ่งที่โลกมอบให้เรา หากเป็นสิ่งที่เราให้แก่ใจตัวเอง เมื่อเรากล้าหวังอีกครั้ง แม้โลกยังจะเย็นอยู่ก็ตาม ฤดูที่หายไปในหมู่บ้านเซน เรื่องราวของการสูญเสีย และการพบว่า สิ่งที่เราคิดว่าหายไป อาจซ่อนอยู่ใกล้กว่าที่คิด อยู่ในใจ ที่รอให้เราปลุกมันขึ้นมา กดติดตามช่องไว้ได้นะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งท่า ธรรมะสวัสดี ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกครับ